กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมแดงในช่องแดงแทงบอลอีกเช่นเคยนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆนะครับ สำหรับทัศนะบอลช่วงเช้าที่จบไปเมื่อสักครู่นะครับให้ตายสิมันเป็นความผิดพลาด มันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยครับขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้มาแก้ตัวกันใหม่ครับ ในส่วนของวันนี้นะครับวันศุกร์ที่15ตุลาคมพุทธศักราช2564ฟุตบอลทีมชาติก็ได้หมดช่วงไปแล้วนะครับมาเริ่มลุยกันต่อในฟุตบอลลีกนะครับ วันนี้คัด3คู่เน้นๆอีกเช่นเคยครับบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่ลีกเอิงฝรั่งเศส1คู่และแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีก1คู่นะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 01:30 น.นะครับ เรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์เป็นต่ออยู่ครึ่งลูกครับ มาดูในส่วนของสถิติ6นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับ ดูดีมีภาษีดีกว่าเยอะครับเก็บชัยไปได้ทั้ง6นัดรวดเลยครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับ เจ้าบ้านครับฮอฟเฟนไฮม์ครับอยู่อันดับที่11ของลีกมีอยู่8แต้มครับ ส่วนทีมเยือนอย่างโคโลนนะครับ อยู่อันดับ6ครับมี12แต้มครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับ เริ่มดูกันที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ เซบาสเตียนโฮเนสนะครับเฮดโค้ชของฮอฟเฟนไฮม์ครับจะไร้เงาของ เออร์มีนบิสักชิตครับเบยามินฮุบเนอร์และมาโกยอนครับเนื่องจากโรคเดี้ยงเล่นงานครับ ส่วนในรายงานของฮาวาร์ดนอตไวครับปราการหลังชาวนอร์เวย์ต้องรอเช็คความฟิตก่อนอีกครั้งครับ เชื่อว่าโฮเนสครับจะมาสู้ศึกในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยจะมี อังเดรคามาริสครับและยาคอบบุนลาเซนครับเป็นตัวทีเด็ดครับ มาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนครับสเตเฟนบอมการ์ดครับเทรนเนอร์ของโคโลน นัดนี้ครับจะไม่มีชื่อของเอลเยสคีรีนะครับห้องเครื่องทีมชาติตูนิเซียครับ เพราะมีอาการเจ็บเข่าครับ ส่วนในรายของยานิสฮอนครับและเดยันรูบิชิตครับต้องรอทดสอบฟิตหน้างานอีกทีครับ คาดว่าบอมการ์ดคงจะมาในระบบ 4-1-3-2 เหมือนอย่างเดิมครับซึ่งจะมีโยนัสเฮกเตอร์ครับโฮเดดูต้าและโฟเรนไครครับออกสตาร์ทในเกมนี้ครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ แพ้บ้ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่เก็บได้ถึง12คะแนนจาก7นัดที่ผ่านมาครับ ทำให้ขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับ6ได้อย่างสวยงามครับ ต่างกับเจ้าบ้านครับฮอฟเฟนไฮม์ครับที่ไม่ค่อยเปรี้ยงป้างเท่าที่ควรครับลงสนามไป7เกมเท่ากัน ได้มา8แต้มตอนนี้หล่นไปอยู่ที่11ของตารางเรียบร้อยครับ โดยเกมนี้ครับเรทราคาบอลเปิดมาให้ฮอฟเฟนไฮม์ต่อครึ่งลูกครับ แนะนำลองโคโลนดีกว่าครับต้องยอมรับว่าซีซั่นนี้ของพวกเขามาดีจริงๆครับทั้งเกมรับเหนียวแน่นและเกมรุกดุดัน เพิ่งจะมีเสียท่าไปแค่นัดเดียวเท่านั้นครับคงจะสู้กับเจ้าบ้านได้แบบไม่เป็นรองอย่างแน่นอนครับ อีกอย่างครับฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงหลังดูจะแกว่งๆไม่น้อยครับ ทรงแบบนี้คงจะกินแพ้บ้ายากครับ ส่วนของคู่นี้ครับผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนโคโลนครับสกอร์ที่คาด1-1ครับ ต่อกันที่คู่ที่2เลยนะครับย้ายจากเยอรมันมาที่ฝรั่งเศสครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับจ่าฝูงของลีกจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของอองเช่ครับทีมอันดับ4ครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ครับเรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นต่ออยู่ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนสถิติ6นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับ สถิติชัดเจนชัดแจ้งครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บชัยไปได้ทั้ง6นัดครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงแข่งไปแล้ว9นัดมี24แต้มครับ ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับอองเช่ทีมอันดับ4ครับ แข่ง9นัดเช่นกันครับมี16แต้มครับ สภาพทีมล่าสุดของทั้ง2ทีมนะครับมาเริ่มดูกันที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับต้องรอเช็คฟิตเซจิโอ รามอสครับว่าจะลงเล่นได้หรือไม่ครับแต่ที่ขาดแน่ๆจะมี เลเวนคูซาวาครับกับจูเลียนเด็กซ์เลอร์ครับที่บาดเจ็บอยู่ รวมไปถึงแข้งอเมริกาใต้อีกหลายคนครับที่ติดภารกิจทีมชาติครับ ด้านการจัดทัพในระบบ 4-3-3 ครับคีเลน เอ็มบัปเป้จะได้ลงสนามผนึกกำลังกับมาโล อิคาดีและราฟินญาในการล่าสกอร์ในค่ำคืนนี้ครับ มาดูในฝั่งของฟากทีมเยือนอย่างองเช่นะครับ องเช่ครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานเอนโซ เอบอสครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแค่คนเดียวเท่านั้นครับ ด้านการจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 กองหน้าวาง อันจิโล ฟูจินี่ล่าสกอร์ร่วมกับโมฮัมเหม็ด อาลิโซครับโดยมีซูฟิยาน บูฟันเป็นตัวสร้างสรรค์เกมจากแดนกลางครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมต่อเลยนะครับ ถ้าวัดกันปอนต่อบอลครับปารีสแซงต์แชร์แมงเหนือกว่าแน่นอนครับ แต่เกมนี้ขอบอกเลยครับว่าไม่ง่ายครับเพราะอองเช่ปีนี้ก็ถือว่ามาดีใช้ได้ครับ เกมรับดีครับแพ้ยากแถมผลงานดีด้วยครับไม่งั้นคงไม่บินสูงอยู่หัวตารางแบบนี้ครับ วันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เปรียบกว่าเยอะครับกับการได้เฝ้ารังเกมรุกก็ดุดัน แต่นี่คือเกมหลังหมดเบรกทีมชาติครับต้องบอกเลยว่ามีนักเตะหลายคนไปรับใช้ชาติมาและน่าจะมีอาการล้าพอสมควรครับ ดูแล้วน่าจะส่งผลเป็นที่แน่นอนครับ เกมนี้ครับผมมองว่าต่อให้มีโอกาสชนะมากกว่าแต่ถ้าดูจากราคาที่เปิดมาแล้วครับ บวกกับองค์ประกอบต่างๆมองว่าเต็มที่ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะแค่เฉือนชนะเท่านั้นไม่น่าขาดครับ ดังนั้นคู่นี้ลองดีกว่าครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนอย่างองเช่ครับสกอร์ที่คาด2-1ครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะครับข้ามจากเยอรมันไปฝรั่งเศสและเราจะบินจากฝรั่งเศสมาที่อังกฤษครับ เวสต์บรอมวิชครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 เช่นเดียวกับ คู่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ เลราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านครับเวสต์บรอมเป็นต่ออยู่1ลูกนะครับ มาดูในส่วนสถิติ6นัดล่าสุดที่พบกันมานะครับเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับดูมีภาษีดีกว่าครับ ชนะ4เสมอ2และไม่เคยแพ้ให้กับทางทีมเยือนเลยนะครับ ในส่วนของการเดินทางของผู้มาเยือนนะครับไม่ไกลครับจากเมืองเบอร์มิงแฮมมาเมืองเวสต์บรอม ระยะทางแค่8กิโลเมตรครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะครับ เจ้าบ้านเวสต์บรอมครับแข่งมาแล้ว11นัด22แต้มรั้งที่2ของตาราง มาดูในฝั่งของผู้มาเยือนครับ มิงแฮมครับแข่ง11นัดเช่นเดียวกันครับตอนนี้ อยู่อันดับ16มีอยู่12แต้มครับ มาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนเลย เวสต์บรอมวิชครับของกุนซือวาเลเลียงเอสมาเอลครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับสโต๊กซิตี้ไป0-1ครับ หยุดสถิติไร้พ่ายลงที่9เกมลีกต่อเนื่องครับ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ ซึ่งทางด้านของจอร์แดนฮิลกินครับตัวรุกวัย 29 ปีต้องรอลุ้นความฟิตว่าจะลงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือไม่ครับ คาดว่าครับอิสมาเอลเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-3 ครับโดยมีแมตต์ฟิลิปครับ โคลัมโรบินสันกับคาเรนอาฮิเนแกรนครับเป็นสามประสานแนนด้า คอยล่าตะข่ายตามระเบียบครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมครับของกุนซือลีโบเยอร์ครับ เพิ่งจะเปิดรังพ่ายยับให้กับฟอเรสต์ไป0-3ครับทำให้5เกมลีกที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเล่นครับ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนครับคาดว่าโบเยอร์ครับเตรียมจัดทัพมาในระบบ 3-4-1-2 ครับโดยมีสกอตต์โฮแกนครับกับทรอยดีนี่ ควงคู่ล่าตะข่ายในแดนหน้าและใช้ตาฮิตซองครับแข้งหนุ่มวัย 21 ปีรับจ็อบเพย์เมเกอร์ คอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลังครับ มาฟังในส่วนของบทวิเคราะห์บอลคู่นี้ของผมเลยนะครับ แม้ว่าแมตช์ล่าสุดของเวสต์บรอมวิชครับจะบุกพ่ายให้กับสโต๊กไป0-1แต่ก็ยังเชื่อว่าครับระดับพวกเขาครับแล้วน่าจะ comeback กลับมาได้เร็วครับ และการลงบูในเดอะฮอลล์ทอนครับคงจะช่วยให้ทีมกลับมาเก็บชัยได้อีกครั้งโดยเร็วครับ เพราะเอาจริงๆแล้วครับศักยภาพของขุมกำลังค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนครับ และมีเกมรุกที่จัดจ้านงานละเอียดกว่าเยอะครับเมื่อเทียบกับทีมเยือนเบอร์มิงแฮม ที่มาพร้อมกับฟอร์มไร้ชัย 5 แมตช์ท้ายในลีกครับและปราชัยไปหน่อๆ4หนครับเสมอ 1 แถมโดนถลุงแนวรับไปนับไม่ถ้วนกว่า 12 ประตูเลยทีเดียวครับ และยิงคืนได้แค่ 1 เม็ดเท่านั้นครับ ดูทรงแล้วไม่แคล้วเละเทะอีกตามเคยครับแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญาครับคู่นี้ผมขอเลือกไปที่เจ้าบ้านอย่าง เวสต์บรอมวิชครับสกอร์ที่คาด2-0ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจและไม่พลาดบทวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ